CZ P10C ปาดสไลด์ใส่ red dot ของ Holosun เจ้าของปืน สวัสดีครับน้องน้องชื่ออะไร
สวัสดีครับ พี่เสือครับ
น้องเสือนะ น้องทำอะไรมาบ้างครับกระบอกนี้
ทำอย่างเดียวเลยครับปาดสไลด์ติด dot ครับนอกนั้นก็เดิมๆหมดเลยครับ
ครับ ปืนนี่คือ CZ P10C dot นี่คือ Holosun รุ่นไหนครับ
Holosun 507C ครับ
507C ราคาเท่าไหร่เนาะที่ทำมา
12,500
อันนี้ค่า dot หรือรวมทั้งหมด
เป็นค่า dot อย่างเดียวครับปาดสไลด์3,500
อ๋อ
บาท
ประมาณนั้นนะ
ใช่ครับ
โอเค ถือว่าดีมากเลย ปืน CZ P10C ปืนที่เขาบอกว่า
เอามาฆ่า
ถูกสร้างมาเพื่อฆ่ากล็อกนะฮะ แต่ปืนมันฆ่ากันไม่ได้หรอก ไม่มีแต่คนที่ฆ่ากัน แต่ว่าตัวเนี้ยที่บอกว่าทำไมถูกสร้างมาเพื่อฆ่ากล็อก เพราะว่าเขาเอาจุดเด่น ของกล็อกเนี่ยมาใส่ไว้ในปืนตัวนี้
ใช่ครับ
โดยที่พัฒนาเพิ่มขึ้นมาอีก ก็ในส่วนที่เป็นจุดด้อยของกล็อก เช่นการจับถือเรื่องหลัก ergonomic หรือสรีรศาสตร์เนี่ย อันนี้ก็จะจับถือการ grip การอะไรก็จะดีมากขึ้น ซึ่งสำคัญที่เห็นได้ชัดๆเลยที่ดีกว่ากล็อกแน่ๆเลยคือระบบไก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ คือใครได้ลองยิงอะพูดกันทุกคนแหละ แต่บางทีเราไม่อวยนะพี่ก็ใช้ปืนก๊อกอยู่ แต่ว่าพี่ก็ยิงซิก P10 แล้วประทับใจ เดี๋ยววันนี้ขอลองยิงกับ dot Holosun กระสุนหนึ่งนัดที่เพจที่ระยะ 25 หลาเนาะ เดี๋ยวลองดูดิ เพราะว่าจะเอาปืนไปปาดติด dot เหมือนกันรบกวนน้องถือหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอหนึ่งนัดนะครับน้อง โดนไหมเนาะ สูง dot นี่คือตั้งเข้าตาใครเข้าตามัน น้องยิงนี่เป๊ะๆนะ
ใช่
ผมยิงไม่โดนเอง คน มันพลาดเอง
ครับ
นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเหมาะกับสไลด์พอดีเลยเท่าที่เห็นเนี่ย นะฮะ อันนี้กะว่าจะทำอะไรต่อไหมครับน้อง
ก็เปลี่ยนหน้าไกครับ
เปลี่ยนหน้าไก
เปลี่ยนหน้าไกแล้วก็เสริมบ่อแม็กเข้าไป แค่นี้ครับแต่ยังไม่แต่งไกให้มัน
ก็น่าจะ
อ่อนไปกว่านี้เพราะว่าเรายัง ใช้อย่างอื่นอยู่
โอเค โอเคครับ ตัวนี้ปืนสวัสดิการอะไรนะครับ
กรมปกครองครับ
ราคา
48,000 บาท
48,000 เอ๊ะ ตอนนั้นมันมีอยู่รุ่นหนึ่งล็อตหนึ่งที่ว่ามา 39,000 กว่าบาทเนี่ย หรือว่ามาทีหลัง
อันนี้ผมซื้อตอนก่อนที่มันจะลดพี่
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยถูกแล้ว
ถูกลงแล้วอ๋อ
คือผมซื้อราคาเนี้ยแต่ตอนเนี้ย F เนี่ยอยู่ที่ราคา46,000นี้ C F
ตัว full size นี่ตัว C ตัว C
ใช่ครับ
ก็คือ CZ P10 เนี่ย มันจะมีอยู่หลักๆด้วยกัน 3 รุ่นหลักๆนะ หลักๆก็กันก็คือ CZ P10F ก็คือ full size
ครับ
แล้วก็ PZ P10C ก็คือ compact size แล้วก็ PZ P10M ไหม
อืม
น่าจะ M ป่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะน่าจะมาจากไมโคร
ไมโคร
ผิดถูกยังไงน่าจะไปดูคลิปเก่าแล้วผมจำไม่ได้แล้วหลักๆเลยก็คือ ที่เขาจะนิยมซื้อกันก็คือตัว P10C นี่แหละเพราะว่ามันจะได้อยู่กลางๆระหว่างที่พกเป็นปืนที่ concealed carry ก็คือซุกซ่อนได้แล้วก็ในลักษณะ เป็นปืนหลักเนาะเป็น service handgun ก็ได้นะแต่จริงๆมันก็ compact size แหละก็เมื่อเราติด dot เข้าไปก็จะเพิ่มศักยภาพของอาวุธปืนให้สูงขึ้นนะก็ดึงดูด ให้ปืนมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการใช้งานโอเคครับขอบคุณมากครับน้องเสือั
คร บครับ
ครับ